ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของแม่น้ำหนึ่ง วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นนิกเกอิรอบบ่าย วิ่งรูดศูนย์กับห้า เจาะศูนย์ห้า ศูนย์แปด แปดหก ห้าแปด ห้าสอง ห้าหนึ่ง ชุดสามตัว ศูนย์แปดห้า แปดห้าสอง และ ศูนย์ห้าหนึ่ง แนวทางหุ้นเกาหลีวิ่งรูดศูนย์กับเจ็ด เจาะศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์สอง เจ็ดเก้า เจ็ดสอง และ เจ็ดหก ชุดสามตัว ศูนย์เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสอง และ ศูนย์เก้าหก แนวทางหุ้นจีนรอบบ่ายวิ่งรูดสี่กับแปด เจาะสี่แปด สี่หก สี่สอง แปดสอง แปดหก หกแปด ชุดสามตัว แปดสี่สอง แปดสองเจ็ด และ สี่สองหก แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูดสามกับสี่ เจาะสามสี่ สามสอง สามศูนย์ สี่ศูนย์ สี่เจ็ด และ สี่สอง ชุดสามตัว สามสองสี่ สามสี่ศูนย์ และ สองสี่เจ็ด แนวทางหุ้นสิงคโปร์วิ่งรูดศูนย์กับหก เจาะศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด ชุดสามตัว ศูนย์หกเจ็ด ศูนย์เจ็ดหนึ่ง และ หกเจ็ดสาม ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ